ไม่ว่าคุณคือวัยทอง หรือมีปัญหาปวดรอบเดือน มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ฝ้า กระ ผิวหมองคล้ำ มีปัญหาริ้วรอย หรือฮอร์โมนผิดปกติ มีปัญหาน้องหนูไม่กระชับ มีปัญหาอกหย่อนคล้อย มีปัญหาเซลลูไลท์หรือมีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกัน นี่เลยครับ A4 ประกอบไปด้วยโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างเนื้อเยื่อ ผลัดเซลล์ผิวใหม่ เบต้ากลูแคน ปรับสมดุลของฮอร์โมนและภูมิคุ้มกัน รักษาอาการติดเชื้อ antioxidant สารสกัดจากเปลือกสน มีสาร OPC ที่เป็นตัว antioxidant ได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และดีกว่าวิตามิน E ถึง 50 เท่า ตังกุย สุดยอดอาหารของผู้หญิง ปรับสมดุลฮอร์โมน กระชับภายใน ผิวพรรณเต่งตึง มดลูกและหน้าอกกระชับ เลือดลมหมุนเวียนดี แอลกลูตาไทโอน ปรับเซลล์ผิว ขาวเนียนผ่องใสและอ่อนกว่าวัย กรดอัลฟาไลโปอิก ต่อต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ได้ทั่วร่างกาย และมีฤทธิ์แรงกว่าโคคิวเทนถึง 5 เท่า และนี่คือประสบการณ์ใหม่ของความอ่อนเยาว์ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก A4 จากเจอเนส